และช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องของภาพรวมการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันค่ะแม้ว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่อย่างที่เราบอกไปว่าตัวเลขของผู้ที่มาใช้สิทธิ์อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าตากรรมการการเลือกตั้งมากนักเราจะไปสอบถามรายละเอียดค่ะกับคุณภุชงค์
ค่ะ
นุตราวงศ์เลขาธิการกกตซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายวิชม มุตตาวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งยินดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยค่ะว่าภาพรวมการเลือกตั้งสวเมื่อวานนี้สรุปแล้วคร่าวๆภาพรวมทั่วประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนว่าในส่วนของ การ เลือกตั้งในเมื่อวานนี้นะครับในจำนวนทั้งหมดเก้าร้อยกับประมาณโทษ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ หน่วย
ค่ะ
สามารถที่จะเปิดลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับทั้งวันก็เป็น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับจะมีเฉพาะในเรื่องของทางตำรวจที่มาช่วยรักษาการนะครับที่ที่เมื่อสักครู่นี้ภาพข่าวแสดงแล้วครับว่า
ค่ะ
ถูกซุ่มยิงถูกซุ่มระเบิดที่อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตสองท่านและบาดเจ็บสามท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทางกกตก็มีขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งครับต่อครอบครัวของท่านนะครับที่ท่านได้มาช่วยงานกกตแล้วก็มาประสบเหตุนี้ด้วยครับซึ่งทางกกตเองก็คงจะต้องแสดงความเสียใจแล้วก็ดูแลในเรื่องนี้ด้วยครับส่วนในภาพอื่นที่กกต มองก็คืออย่างที่ท่านว่าก็คือว่า มีผู้มาใช้สิทธิ์เพียงร้อยละ สี่สิบสองจุดห้าสอง นะจำนวน สิบแปด ล้านคนนะครับซึ่งในส่วนนี้เองกกตเองก็มีความรู้สึกว่า มีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยน้อยไปเพราะว่าเราก็พยายามที่รณรงค์ครับแต่ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้น น่าจะมีผลไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาที่มี มีสถานการณ์ทางการเมืองนะครับผมว่ามีส่วน ทำให้พี่น้องประชาชนนิดหนึ่ง มีความไม่มั่นใจที่จะออกมาใช้สิทธิ์ว่าจะออกมาแล้วจะไปเลือกตั้งได้หรือไม่ปลอดภัยหรือไม่นะครับส่วนที่สองก็คือในส่วนที่ อาจจะเบื่อหน่ายด้วยอะไรด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็พยายามรณรงค์ครับแต่ก็ยังเชื่อว่าจำนวน สิบแปด ล้านคนจาก สี่สิบสี่ ล้านเนี่ยแม้ว่าจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองจุดห้าสอง นะครับกกตเองก็พอใจครับเพราะว่าเชื่อว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยยังมีจิตใจรับประชาธิปไตยที่จะออกมาช่วยกันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับถึงแม้ท่านไม่มา จากสาเหตุอะไรนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังมีโอกาสที่ที่เราจะร่วมมือกันในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยอีกครับ
ค่ะ ล่าสุดที่บอกว่ามีข้อเรียกร้องนะคะ แล้วก็เรื่องร้องเรียนทั้งหมด หก เรื่องนะคะ ล่าสุดมีการรายงานความคืบหน้าไหมคะว่าขณะนี้มีการร้องเรียนการเลือกตั้งที่ผ่านมามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับอย่างนี้ครับในส่วนของการร้องร้องเรียนคัดค้านร้องคัดค้านการเลือกตั้งสวครั้งนี้ค่อนข้างจะน้อยครับ
ค่ะ
ที่มีเป็นสำนวนเข้ามาแล้วทั้งหมดก็ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดเรื่องครับเป็นของกรุงเทพมหานครอยู่สองเรื่องเชียงใหม่หนึ่งเรื่องนครปฐมหนึ่งเรื่องจังหวัดเลยหนึ่งจังหวัดเลยสองเรื่องครับทานโทษหนองบัวลำพูหนึ่งเรื่องรวมทั้งหมดเจ็ดเรื่องครับทั้งหมดนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องส่วนใหญ่นะครับเป็นเรื่องของการหาเสียงนะครับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายกับตามระเบียบกกตครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเวทีหาเสียงหรือการติดป้ายซึ่งมีข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับรวมทั้งในเรื่องของมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดมาช่วยหาเสียงแล้วก็อาจจะมีผลกระทบนะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีในเรื่องของการที่จะ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับอันนี้ก็ไม่มีครับก็เป็นเรื่องของการหาเสียงเป็นเป็นหลักครับที่ที่ในจำนวนทั้งเจ็ดเจ็ดจำนวนนี้นะครับ
ค่ะ เบื้องต้นเห็นว่ามีบัตรเสียเยอะพอสมควรครั้งนี้ถือว่าตัวเลขของบัตรเสียมากกว่าการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาไหมคะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ
ก็ก็ไม่ถือว่ามากกว่าทุกครั้งนะครับเพราะว่าธรรมดาแล้วบัตรเสียที่ที่เป็นหลักของกกตที่เป็นมาตรฐานนี้เราพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยเข้าใจแล้วก็กาบัตรไม่เสีย
ค่ะ
ไม่ไม่ให้เกินร้อยละสามนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้อยละห้าเศษนิดหน่อยนะครับก็จะมีข้อข้อสังเกตว่าเนื่องจากการเลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ย เป็นการเลือกตั้งเบอร์เดียวนะครับ ความซับซ้อนต่างๆก็ไม่มีเนี่ยคงต้องไปวิเคราะห์กันต่อไปครับว่าผู้ที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนแล้วก็บัตรเสียที่มีมากเนี่ยนะครับบัตรเสียร้อยละ ห้าจุดหนึ่งหก เนี่ย เกิดจากความที่ท่านตั้งใจหรือไม่หรือไม่ตั้งใจอย่างไรอันนี้คงจะเป็นเรื่องที่ต้องต้องวิเคราะห์กันต่อไปครับแต่ถือว่า ห้าจุดหนึ่งหก นี้ไม่มากครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากตัวเลขของการเลือกตั้งออกมาแบบนี้กกตรู้สึกหนักใจไหมคะ เพราะว่าการเลือกตั้งการรณรงค์ก็ค่อนข้างยากความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นอยู่ขณะนี้คนออกมาใช้สิทธิ์ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ กกตจะมีการปรับแผนยังไงอะคะ
ผมคิดว่าสถานการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่จะบ่งชี้ว่าเมื่อไหร่เราจัดการเลือกตั้งแล้วคนจะน้อยลงน้อยลงนี่ผมว่าต้องดูสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องครับผมยังเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันว่า แนวความคิดในการที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่ยังมีมีมากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของการปรับแผนต่างๆของกกตเองครับกกตเองก็ต้องรณรงค์ให้มากกว่านี้รวมทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ณขณะนี้เราบอกว่าเราทำเต็มที่นะครับเรามีสื่อบุคคลที่เป็นนักศึกษากศน สองล้านคนนะครับเดินใน เจ็ดพันเก้าร้อย ตำบลครับคุยกับพี่แม่พี่น้องในประชาชนแต่ท่านเห็นไหมครับว่าในของต่างจังหวัดเนี่ยคะแนนจะไม่จะดูค่อนข้างดีแต่ส่วนใหญ่แล้วในกรุงเทพมหานครเอง
ค่ะ
ผมต้องต้องว่าเสียดายครับว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คงต้องรณรงค์กันแหละครับรวมทั้งทางกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการประชุมกกตนะคะในวันนี้ที่จะมีการประชุมนะคะถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะสามารถกำหนดการเลือกตั้งสสครั้งใหม่ได้หรือไม่อะคะ
ที่อย่างนี้ครับขั้นตอน ขั้นตอนในการพิจารณาคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันพฤหัสนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญท่านส่งคำวินิจฉัยมาแล้วครับ
ค่ะ
แล้วทางสำนักงานกกตโดยที่มีผมรับผิดชอบก็ประมวลเรื่องนำกลับเรียนว่า ในเรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์มีสิ่งใดบ้างที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะให้ทำอย่างไรนะครับและเราจะเดินต่อไปยังไง ในทางปฏิบัตินะครับในการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับกกตเองก็ต้อง คุยกับทางผู้ที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองต่างๆนะครับหรือแม้แต่รัฐบาลนะครับ ดูความเหมาะสมดูความ เป็นธรรมว่าท่านเหล่านั้นท่านจะพร้อมเมื่อไหร่อันนั้นเป็นเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งครับในวันในวันนี้ก็ อาจจะมีการปรึกษาหารือแต่การประชุมจะมีจริงๆในวันพรุ่งนี้ครับที่เข้าระเบียบวาระไว้แล้วครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการวินิจฉัยประธานโทษมีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็คงจะได้นำเรียนกับสาธารณชนทราบต่อไปครับคงจะมีความชัดเจนขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ สอบถามท่านเลขาเท่านี้นะคะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกตนะคะ ซึ่งก็บอกว่าถึงแม้คนจะไปใช้สิทธิ์น้อยแค่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มองว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่าคนเนี่ยมีความตั้งใจที่จะออกไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
ก็หวังว่าคราวหน้าจะต้องมีการปรับแผนเรื่องของการประชาสัมพันธ์มากขึ้น คนถึงแม้จะเบื่อการเมือง แต่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องออกไปใช้สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็ต้องติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งสสครั้งต่อไปด้วยก็จะนำบทเรียนจากการเลือกตั้งสวนะคะเป็นบทเรียนในการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่
ค่ะ